สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nymph magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีสิงห์นะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครจะเป็นตัวจริงนะคะ คนสุดท้ายของคุณ เราไปดูที่พลังงานนะคะไพ่ข้อความ The Romance Angel กันก่อน การทำนายนะคะจะมีคำพูดที่ไม่ดีต่อใจหรือว่าพลังงานลบเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ อย่าเก็บไปใส่ใจนะ รับเฉพาะพลังงานบวกจ้า มาดูกันเลย มีแรงดึงดูดนะคะ Chemistry เคมีเข้ากันนะคะ เคมีเข้ากันเข้ากัน Trust สถานการณ์เรียกร้องให้คุณมีศรัทธานะคะ เอาแล้วชาวราศีสิงห์นะคะ คุณได้เจอคนที่มีเคมีเท่าเข้ากันมากๆนะคะ ไม่สามารถต้านความเข้ากันนี้ได้นะคะ มีแต่จะถูกดึงดูดให้เข้าหากันนะคะ มีศรัทธานะในความรักครั้งนี้ มาดูที่ตัวตนนะคะของคนคนนี้กันนะคะ ตัวตนของคนคนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไง The Death The Death เขาอาจจะเป็นคนราศีพิจิกนะคะ คนคนนี้เป็นคนราศีพิจิก เป็นคนที่มาจากแดนไกล เป็นคนที่มาอยู่จากที่ไกลๆนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณ สองดาบ ตอนนี้เขารู้สึก อืม เหมือนชีวิตเขามันมีอะไรที่ไม่แน่นอน หรือมันมีอะไรที่ค่อนข้างกังวลอยู่นะคะ มีอะไรที่ค่อนข้างกังวล สามไม้เท้า เขากำลังมองหาหนทางใหม่ๆ กำลังวางแผนชีวิตใหม่นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆ เขาอาจจะกังวลเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ เก้าดาบ คนคนนี้ทำไมมีแต่ความเครียดนะคะ มีความเครียดนะ ช่วงนี้คนคนนี้เขามีความเครียดมากๆ มีความกังวลนะคะ The Hierophant อารมณ์ค่อนข้างขุ่นมัวมืดมนพอสมควรนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตาม The Death กับ The High Priestess นะคะ ขึ้นมาด้วยกันอย่างนี้ เขาคนนี้นะคะ เอ่อ คือคู่แท้ของคุณนะคะ คือคู่แท้ของคุณ เขาคือคู่แท้ของคุณ The Emperor เขาคือคู่แท้นะ เขาคือคนที่มีความมั่นคง คือคนที่จะมาคอยช่วยเหลือคุณนะคะ จากแดนไกลคนนี้เขาคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ Justice เขาคนนี้นะคะ ถ้าได้คบใคร ถ้าได้ตัดสินใจเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาจะทำให้มันถูกทำนองคลองธรรม เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเที่ยงตรงพอสมควรนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเที่ยงตรงพอสมควร โอ้ หกถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยดิวเก่า คนรู้จักเก่า หรือแฟนเก่านะ คนที่เคยมีความสัมพันธ์เก่ากับคุณที่ห่างหายไปนานก็ได้นะคะ ที่เคยห่างหายกันไปนาน หนึ่งเหรียญเขาน่าจะมาพร้อมความรู้สึกใหม่ ความตั้งใจใหม่นะคะ ความรู้สึกดีๆที่จะเอามาให้นะคะ The Devil อ่า ทำไมต้องเป็นคนเก่าๆนะคะ The Devil เขายัง move on จากคุณไม่ได้ เขายังตัดความรู้สึกจากคุณไม่ได้ เขายังคลั่งรักคุณอยู่นะคะ อืม ยังคลั่งรัก หนึ่งไม้เท้าวางแผนใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ อยากจะเข้ามาหาคุณใหม่ เริ่มต้นก้าวใหม่ด้วยไฟอันร้อนแรง ด้วยไฟอันร้อนแรง อ่า นะคะ อัศวินถือดาบ เขามีแผนการใหม่ มีความตั้งใจอีกครั้งหนึ่ง ขี่ม้า ขี่ม้ามาหาคุณนะคะ ตั้งแต่ The Death แล้วนะ เป็นคนที่อยู่แดนไกล คนที่ไม่อยู่ใกล้กันนะคะ พลังงานเนี่ยอาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ คุณราศีสิงห์ มาดูที่พลังงานความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอืม The Chariot ชัดเจนมากนะคะ เป็นคนที่อยู่ไกล เป็นรักทางไกล เป็นอะไรที่ต้องเดินทางมาหานะคะ สี่ดาบ เคยพักความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ เคยพักมาแล้ว พักให้หายเหนื่อยมาแล้วนะคะ เคยพักแล้ว ตอนนี้เขาพร้อมที่จะกลับมาสู้นะคะ พร้อมที่จะกลับมา ฝ่าฟันนะคะ ความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เจ็ดดาบ อืม นะคะ พร้อมที่จะพายเรือมาหาคุณแล้วนะ นะคะ ห้าดาบ แล้วก็ไม่ฟังใครด้วย ครั้งนี้ตัดสินใจแน่วแน่มาก คลั่งรักแน่วแน่มากนะคะ จะเดินทางมาหาคุณหลังจากที่พักแล้วนะคะ จะแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ จะแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเลย The High Priestess มีการวางแผนอัน ค่อนข้าง ไปทาง dark ๆเหมือนกันนะ ที่จะให้ได้คุณมานะคะ เออ ไม่สนใจคนรอบข้าง ที่ ที่จะเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เขาไม่สนใจเลยนะ เออ เจ็ดเหรียญเขาจะพยายามมากๆ คลั่งรักคุณมากเลยนะนะคะ พยายาม เออ พยายามง้อหกถ้วย พยายามง้อ พยายามเข้ามา พยายามมอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ คุณราศีสิงห์ The Death อ่า ยังขึ้นมา The Death กับ Hierophant เอ่อ High Priestess เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขากับคุณเป็นคู่แท้กันยังไงก็ตัดกันไม่ขาดแม้จะห่างหายกันไปนะคะ ก็จะได้วนเวียนนะคะ กลับมาหากันเมื่อแม้จะถูกใครนะคะ แยกออกจากกันนะ ก็จะวนเวียนกลับมาเจอกันจนได้นะคะ สี่ไม้เท้าความยินดีกันได้เฉลิมฉลองนะคะ ได้อยู่คู่กันนะคะ ได้อยู่คู่กันอย่าง มีความสุขนะคะ พระราชาถือดาบตัดสินใจเลือกแล้ว แม้ว่าจะถูกใครขัดขวาง แม้ว่าจะมีอุปสรรคเพียงใดนะคะ ก็ตัดสินใจแล้วเนาะที่จะเลือกนะคะ ใช้ชีวิตคู่ซึ่งกันและกันนะ ใช้ชีวิตคู่ซึ่งกันและกันนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะยินดีกับชาวราศีสิงห์เช่นกันเนาะที่ได้เจอคู่แท้ตัวจริงของคุณนะคะในเร็วๆนี้ แต่ว่ายังไงก็ตามการทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครที่อยากจะ ปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่น ก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ nymph magician มนนางไม้หรือ ไลน์ แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง และขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง nymph magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ